สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ เซตที่สั่งซื้อในส่วนของสินค้า Youpik Choice นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ที่สำหรับสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ซื้อสินค้าเซตเดียว ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเซรั่มที่นกสั่งซื้อนะ จะเป็นเซตเซรั่มคือจะมีสองตัวนะคะ จะเป็นในส่วนของอะบูติน อันนี้นี่คือแกะแล้วนะ แกะจากกล่องมา ตัวนี้เขาแพ็กเกจก็คือแพ็กเกจเขาก็จะดีมากเลยนะ อันนี้นะ เป็นนะคะ เป็น alpha arbutin นะคะ เซรั่ม whitening serum ค่ะ alpha arbutin นะคะ whitening serum ก็ลองใช้ดูนะคะ ลองสั่งมาใช้ดู พอรู้สึกว่ามันถึงวัยที่ต้องดูแลผิวหน้า มันถึงเวลาแล้ว ปกติจะไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้พิถีพิถันอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นขวดอันนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้เขาจะซีลแบบ เขาซีลมาอย่างดีเลยนะ ซีลทั้งกล่องด้วยนะ ห่อหุ้มพลาสติกนะคะ ห่อหุ้มพลาสติกกล่องด้วย แล้วก็ในส่วนของขวดด้วย เขาก็ห่อ แล้วก็กล่องเขาห่อพลาสติกใสนะ ห่อพลาสติกใสแบบนี้ ห่อพลาสติกใสมาหุ้มมา แล้วเขาก็หุ้มในส่วนของกันกระแทกมาอีกทีนึงด้วยนะ แล้วเขาก็จะมีหุ้มตัวนี้มาอีกทีนึงด้วยนะ ห่อเป็นมัมมี่มาเลยนะคะ ทุกชิ้นนะ นอกจากว่าสองตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นคอลลาเจนนะ เป็น alpha arbutin เหมือนกันนะคะ whitening อันนี้ alpha arbutin เซรั่มมีขวดเดียว อันนี้มันก็จะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์เซรั่มนะคะ เป็นขนาดเล็กๆนะ เป็นเซรั่มเหมือนกัน อันนี้เข้ามาเป็นแพ็คคู่กันนะ นี่เขาจะหุ้มมาแบบนี้เนาะ เนี่ยหุ้มพลาสติกมานะคะ อันนี้คือยังไม่แกะ จะใช้ขวดใหญ่ก่อน อันนี้เป็นคอลลาเจนอะบูอันนี้คอลลาเจนเปปไทด์ตัวนี้อันขวดเล็ก นี่ขวด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ จะลองใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะ ของผู้ประกอบการเขาก็มีสเปรย์ สเปรย์ล้างมือนะคะ แอลกอฮอล์ล้างมือนะ เออ ต่างประเทศเขาออกแบบแพ็กเกจมาก็โอเคเนาะ อันนี้ของยุโรปนะ เดี๋ยวดูก่อนว่า made in อะไร มันจะเป็นสินค้าที่มาจากแลบเลยแหละ อันนี้เป็นยี่ห้อ Gravish นะคะ Gravish Laboratory นะ Laboratory ด้วย Gravish Laboratory French อืม จากฝรั่งเศส เป็นสินค้าลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศสค่ะ นำเข้ามานะ โอ้ย ดึกไปหน่อย เริ่มง่วงแล้ว นี่นะคะ ก็นะคะ จะลองใช้ดูนะคะ แพ็กเกจแล้วก็ส่งไวด้วยนะ สั่งแค่สองวันก็มาถึงแล้วค่ะ ก็ได้ใช้เลยนะ เช้าเย็น ก็สินค้าก็จะมีหลากหลายนะคะ ในส่วนของชุด U U เอ่อ Youpik Choice นะ เซต Youpik Choice นะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็สามารถที่จะบอกต่อแล้วก็ขยายสาขานะ ในส่วนของร้านค้านะ ร้านค้าออนไลน์ ไม่ใช่ว่าแค่จะแชร์มีลิงก์รับลิงก์นะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดเพิ่มเติม ได้คูปองส่วนลดเพิ่มเติม แล้วก็ส่งลิงก์ได้แค่อย่างเดียว แค่คุณโหลดแอปนะคะ ใน Google Play หรือ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Youpik นะคะ โหลดแล้วก็ลงทะเบียนเบอร์มือถือตัวเอง แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญนะคะ สามหนึ่งสี่เก้าสี่ สามหนึ่งสี่เก้าสี่ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อสินค้าในหมวดของ Youpik Choice ได้เลยค่ะ เลือกชุดไหนก็ได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ สี่เก้าเก้า พรุ่งนี้วันนี้ คือวันนี้แหละ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่แปดนะคะ วันสุดท้ายแล้วรีบกันเลยนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นมีแต่เป็นเซ็ต เก้าเก้าเก้า แล้วล่ะค่ะ ลองช็อปกันดูนะคะ แนะนำแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ